ได้แล้ว สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวกัปตันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้บ่าวกัปตันก็พาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อสวนท่านหนูหักเนาะ ที่เป็นอนุสรณ์หรือว่าอนุสาวรีย์แห่งแขวงสะหวันนะเขตก็มี สวนท่านหนูหักเนาะพี่น้อง เป็นรูปปั้นเป็นทองเหลืองเนาะพี่น้อง เป็นทองเป็นดำแหละทองดำแหละนี่ เป็นอนุสาวรีย์ที่มีความหมายแห่งหนึ่งเนาะที่อยู่แขวงสะหวันนะเขตก็คือ สวนท่านหนูหัก เดี๋ยวบ่าวกัปตันสิพาพี่น้องเที่ยวชมสวนท่านหนูหักเนาะว่าทิวทัศน์ธรรมชาติสิสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้อง ไปตาม อันนี้ก็จะเป็นในด้านข้างของเพิ่นเนาะพี่น้อง ท่านหนูหักนี่เพิ่นเป็นคนแขวงไสลุง ฮะ ท่านหนูหักเด้ เออเพิ่นเกิดอยู่มุกดาหารบ่ เออ โอ้ยงามอีหลีพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกเลย อันนี้เป็นสวนท่านหนูหักเนาะพี่น้อง เป็นสวนแล่นออกกำลังกายเนาะ ไผอยากหุ่นดีหรือว่าอิหยังก็มาแล่นออกกำลังกายได้เลยนะ
ทางออกไปพุ่นเนาะ
หลายคนอีหลี อืม ทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามอีหลีพี่น้องสวนเพิ่นก็ โอ้ยต้นต้นดอกไม้ก็ สิตายเบิดล่ะ มันไอ้บ่มีไผรดน้ำบ่เนาะ แห้งเบิด สิเป็นสวนท่านหนูหักเนาะ เพิ่นก็สิมาแล่นออกกำลังกายเนาะแต่ละคน เพื่อสุขภาพ งามแรงพี่น้อง อืม ผู้คนหลายอีหลีพี่น้อง คนหลายแรง <laughs> ไอ้ผู้บ่าวเพิ่นก็แอบถ่ายเนาะ คนหลายแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวกัปตันก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ มาทางพี่ดู เป็นตาอยู่หลายเนาะพี่น้องแขวงสะหวันนะเขตก็เป็นตาอยู่เป็นตาม่วนแฮงอยู่แถวในเมืองเพิ่นก็สวยงามหม้องวงเวียนเพิ่นสร้างไว้ก็สวยงามแฮงเนาะพี่น้องแขกคนก็สิหลายอีหลีพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันเนาะทิวทัศน์ธรรมชาติที่อยู่แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยค่ำมาก็สิประมาณนี้ล่ะแขกคนก็สิหลายแหน่เป็นพิเศษช่วงนี้โควิดช่วงนี้โควิดพี่น้องคนบ่ค่อยหลายปานใดช่วงนี้โควิดคนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ยเป็นหยังรู้อะนะอพาร์ตเมนต์บ่บ้านพักบ่เออบ้านพักเพิ่นสีงามเนาะ
จำไว้
อืมฮะ
ภาพเก่า
เออเป็นภาพเก่าๆบ่
เพื่อนหินก็มีบ่วัดภูเพื่อนหินเนาะตัวนั้น
เออวัดภูจำปาสักบ่จัก
โอ้ยเพื่อนหินเนาะ
ฮะ
ตัวนั้นเพื่อนหิน
เจ้าเป็นวัดภู
แล้วแม่นว่า
สวยงามเนาะพี่น้องเนาะเป็นตามาเที่ยวมาชมกันเป็นตามาแล่นออกกำลังกายอีหลีบ่าวกัปตันมีโอกาสก็สิได้ขึ้นมาเล่นสวรรค์ก็สิได้ออกมาแล่นกำลังกายแถวนั้นแหละพี่น้องเป็นไอ้สนามกีฬาเก่าเนาะพี่น้องอันนี้เป็นสนามกีฬาเก่าเพิ่นได้มาเฮ็ดเป็นสวนอนุสาวรีย์ของท่านหนูฮักอันนี้จะเป็นหม้องนั่งเบิ่งเตะฟุตบอลเนาะตะกี้
ที่เห็นน้ำโผล่
กี่น้ำพุวะนี่
เออกว่า
เพิ่นก็ปลูกต้นดอกจำปาอ้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะอืมงามอู้คนหลายเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่เพิ่นอยู่
จำปาสักบ่
ฮะภาพของบ้าน
วัดภูหรือเฮือนหินนี่ เบิ่งคล้ายๆเฮือนหินเนาะ เฮือนหินอีหลี
บ่แม่นวัดภู
อันนี้ก็สิเป็นบ้านเก่าเนาะพี่น้อง เป็นเมืองสมัยเก่ามีรูปภาพเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ สมัยก่อนเนาะพี่น้อง อืม งามหลาย เป็นวัดวาอารามเป็นเมืองเก่าเนาะ สมัยพู้นแหละ สมัยเก่าๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นวัดไม้หรือว่าโบสถ์ไม้ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ งามแฮงสมัยก่อนบ่าวกัปตันก็บ่เคยเห็นดอก นี่เห็นแต่ในภาพเนาะพี่น้อง อืม แขกคนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวมาชมกัน บ่าวกัปตันก็หาสิได้มาพี่น้องเอ้ย เคยผ่านมาอยู่แต่บ่เคยเข้ามาแวะมาชมเบิ่งจักเทื่อแถวนี้ เคยผ่านมาเล่นอยู่ แต่บ่าวกัปตันก็บ่ได้ออกมาย่างเลาะเที่ยวเลาะชมแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นแคมของเนาะพี่น้อง เป็นแคมของ โอ้ยเริ่มค่ำคนเริ่มหลายขึ้นหลายขึ้น มาแล่นออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ งามแฮง เดี๋ยวบ่าวกัปตันสิข้ามไปฝั่งเนาะ อืมต้นไม้งามหลาย มื้อนี้บ่าวกัปตันได้มาเล่นอยู่ในเมืองก็ถือว่ามีความสุขหลายพี่น้อง ได้มาเปลี่ยนชมบรรยากาศ เข้ามาเล่นแถวในเมือง ลุงเพิ่นสิพามาเลาะเล่นเนาะพี่น้อง ก็ม่วนหลาย น้องภูมิเพิ่นก็มานั่งท่า สิมีโต๊ะนั่ง เป็นจุดเป็นจุดเนาะพี่น้อง ระยะห่างกันสองเมตร เออหรือว่าเมตร เมตรหนึ่งนี่แหละ งามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ คนก็หลายอีหลี วุ่นวันวุ่นวัน เป็นตาม่วนจักไผจักยา อันนี้สิเป็นหยังลอย <laughs> คือมีนาคนำ เป็นไอ้อ่างน้ำพุเนาะ เป็นอ่างน้ำพุแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดน้ำพุแล้วตอนนี้ มีรูปนาคนำพี่น้อง นาคพ่นน้ำเพิ่นว่า <laughs> อืมคนหลายอีหลี จุดชมวิวเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นจุดชมวิว อืม จุดชมวิวของไอ้แม่น้ำโขงเนาะพี่น้อง ช่วงค่ำๆตะเว็นสิตก งามแฮง งามแฮงพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมันได้นั่งได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้เนาะ ทิวทัศน์ธรรมชาติงามแฮงพี่น้อง โอ้มีวัวอีก วัวเพิ่นมาพามากินหญ้า มีคนเพิ่น ตีแบดออกกำลังกายเนาะพี่น้อง มีหลาย มาฮอดส่ำนี้บ่าวกัปตันก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามบ่าวกัปตันก็อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะ เจริญรุ่งเรือง สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี